สวัสดีค่ะ ชมบรรยากาศ <laughs> นำอ้อมข้างเถียงตามเดิมเลยจ้าพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกจ้าพี่น้อง ฝนตกดินกะซุ่ม ไคกว่าทุกมื้ออยู่ ทุกมื้อดินทรายไง ไงเข้าฮูดังเบิดนั่นล่ะ <laughs> ย่างไปไสก็ได้ มื้อนี้ซุ่มดีอยู่ สิซุ่มหลายมื้ออยู่ดอกติ ฝนตก ถ่ายอ้อมเถียงนานี่ล่ะ เถียงนาก็ส่ำอยู่ในบ้านล่ะจ้าพี่น้อง ก็เลี้ยงไก่เลี้ยงนั่นหมาเลี้ยงทุกอย่าง งัวควายทุกอย่างหั่นล่ะ แต่ว่าก็ล้อมไว้อยู่ ย้านไก่เข้าไปกวน ไก่ให้มันอยู่พอไก่ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง กลางทุ่งนาเหมือนเดิม ก็สิเข้ามานึ่งข้าวตามเดิมนั่นล่ะจ้าพี่น้อง ท้องฟ้ายามมื้อเช้าก็เย็นดีอยู่จ้ะ เพราะว่าฝนตก ย่ายูนเข้ามานอนในบ้านคืนแรก ฝนตกเบิดคืนเลยค่ะพี่น้อง ดีใจหลาย ต้นไม้ก็สิดีใจคือกันล่ะ ต้นไม้ก็ถืกฝนก็สิซุ่มเย็นสดชื่นคือกันกับคนนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง เอาแค่นี้ก่อนเนาะจ้า ไปดังไฟนึ่งข้าว ค้างหม้อข้าวก่อนจ้า เข้ามา ลงมาเถียง บ่แม่นมื้อคืน มื้อวานเข้ามาในบ้าน มานอนในบ้าน มื้อนี้ลงมาเถียงนาเหมือนเดิม ทำกินอยู่เถียงนาเหมือนเดิม ตามเดิมล่ะจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ